เราจะมาทำคอปีนก่อนนะคะคอปีนตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่สูงมากนะคะแล้วเราจะต้องหาแนวคอลึก นะคะหาแนวคอลึกแล้วค่อยวาดคอสองฝั่งวาดทีละฝั่งก่อนนะคะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน ทีนี้คอตัวนี้ค่อนข้างจะชิดคอแล้วก็ไม่สูงมากนะคะจากตำแหน่งด้านข้างนะคะ พี่หงจะวัด เราวัดถอยมา1นิ้วก่อนนะคะ ทีนี้หาตำแหน่งข้อลึกค่ะ ตัวนี้เนี่ย จะลึกนิดนึง นะคะก็จะลึกประมาณ1 7 นิ้วกับ1กระเบียดนะคะ จะลึกนิดนึงนะคะ สร้างไปอย่างขีดเส้นไหลนี้ขึ้นมาก่อนนะคะตัวนี้ จะไม่ใส่ฟองน้ำนะคะ แล้วก็ จากแนวนี้นะคะวาดออกมา1กระเบียด เราจะโค้งคอ เขามีการป้ายนะคะ เวลาเราสร้างเนี่ยค่ะเส้นอันนี้คือเส้นกลางหน้านะ เนี่ยคือเส้นกลางหน้า ต้องทำกระดาษ เต็มออกมาอย่างนี้เลยนะคะ เราจะวาดแนวป้ายอย่างนี้ไปก่อนนะคะ วาดเฉียงไปก่อนค่ะเพื่อที่จะหาแนวเส้นคอ แล้วเราจะต้องเก็บคอก่อนนะคะคือพอได้โครงคอแล้วทีนี้เราจะเก็บเพื่อไม่ให้โป๊ค่ะเพราะเดี๋ยวฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นโค้งอย่างนี้นะคะ เราจะเก็บมาก่อนเพื่อที่เราจะลอกฝั่งนี้ลงมาฝั่งนี้นะคะ เราจะลอกฝั่งขวาลงมาใส่ซ้ายเราจะต้องเก็บคอให้เรียบร้อยก่อนค่ะ อันนี้เก็บ ตรงแนวแขนด้วยนะคะแขนจะได้กลมค่ะ ตรงนี้ดูว่าเก็บขนาดนี้พอไหม แล้วอย่าลืมวัด ว่าเส้นกลางหน้ากับหัวไหล่เนี่ยแนวเดิมเนี่ยเท่าไหร่นะคะตัวนี้7นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำกลับคืนมาให้ได้7นิ้วเหมือนเดิมนะคะหลังจากที่เราเก็บแล้ว เวลาเราเก็บคอเก็บแขนแล้วเนี่ยนะคะเราจะต้องหาคำนวณอ้อมอก หาอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อกตัวนี้เนี่ยจะต้องสร้าง35นิ้วครึ่ง18 32 33 34 35นิ้วครึ่งแล้วก็บวกไปอีกครึ่งนิ้วก็จะได้จุดนี้นะคะ จากเส้นเอวเดิมนะคะ ลากมาใหม่ค่ะเดิมเป็นเส้นนี้นะ เราจะได้เส้นอกใหม่เป็นเส้นนี้ค่ะเส้นเก่าลบทิ้งไปค่ะ บ่าหน้าเราก็ หากลับคืนมานะคะบ่าหน้าต้องให้ได้12นิ้วครึ่ง12นิ้วครึ่งก็คือ6นิ้วกระเบียดนะคะ แล้วก็วาดโค้งแขนไปค่ะเดี๋ยวเราไปเช็คแขนกัน ทีนี้ก็วาดมาถึงบ่าหน้าอย่างนี้เลยนะคะวาดมาถึงไหล่เลยค่ะ เราปรับไหล่เข้ามาดูว่าไหล่เนี่ยออกไปเท่าไหร่ เราก็ มาเพิ่มตรงนี้นะคะ ตรงนี้ยื่นออกไปเท่าไหร่ตรงนี้ต้องยื่นเท่ากันแล้วเราก็ลากเส้นไหล่ใหม่นะคะ เราเก็บคอเก็บแขนแล้วทีนี้เราจะมาทำคอเสื้อแล้วนะคะ เราย้ายจุดนะคะ จากจุดเดิมหัวไหล่นะคะ พอเราย้ายไหล่เราจะต้องย้ายแนวด้านข้างคอด้วยนะคะ เราก็วัดจากที่เราย้ายแล้วเราวัดมา1นิ้วนะคะ ทีนี้ ลากแนวมาหา คอลึกเหมือนเดิมค่ะ เอียงไม้บรรทัดนิดนึงอย่างนี้นะคะ แนวตรงนี้ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นคอแหลม พี่หงอยากทำลึกๆนะแต่กลัวลึกๆแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะใส่ไม่ได้ คือถ้าคนไม่เคยใส่เขาจะไม่มั่นใจอันนี้เราก็วาดคอสูงไปค่ะ ตรงนี้จะไม่วาดเป็นเส้นตรงนะคะจะโค้งนิดหน่อยนะนิดหน่อยนะอย่าโค้งมากนะคะโค้งมากเดี๋ยวตรงนี้บีบคอ คือคนใส่จะรำคาญตรงนี้จะไปสีกับเนื้อคอนะคะ ทีนี้ วาดคอหลังค่ะ เพื่อที่จะหาความกว้างของคอหลัง1นิ้วนะคะ4นิ้ว1ขีด เขียนเอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวเราจำเลขผิดนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องให้ได้4นิ้ว1ขีด นะคะ แล้วก็ ตั้งเป็นมุมฉากไปค่ะ เรามาเทสคอก่อนว่า ได้ไหม เราถึงจะนำคอเนี้ยมาใส่อีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้พี่หงยังไม่ได้เช็ควงแขนนะคะ อย่างนี้นะคะ ตรงนี้พี่หงไม่ได้ตัดออกเพราะว่า เดี๋ยวไว้ต้องใช้เป็นเกณฑ์ นะคะอันนี้ก็จะเป็นคอปีนก็จะเป็นทรงอย่างนี้นะคะ ดูความเอียงตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยที่พี่หงไม่ให้โค้งมากเนี่ยเพราะว่า ถ้าเราโค้งมากอย่างนี้นะคะถ้าเราโค้งอย่างนี้นะ เวลาใส่เนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะชิดคอเนื้อคอมากเกินไปคนใส่จะรำคาญนะคะ อันนี้คือฝั่งซ้าย เราจะมาทำทรงคอฝั่งซ้ายนะคะ ขวาซ้ายเนี่ยเขาไม่เหมือนกัน อันนี้คือเส้นกลางหน้าเราพับกลางหน้าเลยค่ะเพื่อที่จะกิ้ง ฝั่งนี้ลงไปฝั่งนี้นะคะ ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ตัดออกนะคะเราจะใช้วิธีกลิ้งค่ะ แล้วก็สอดกระดาษแล้วก็กลิ้งลงไปเลยค่ะ เรากลิ้งแล้วเราจะได้อย่างนี้นะคะ อันนี้คือคอของฝั่งขวานะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแต่งคอฝั่งซ้าย ตามที่เราต้องการเนี่ย เส้นตรงนี้ค่ะจากแนวคอเนี่ยเขาจะเลี้ยวมาอย่างนี้ แล้วถึงจะมีโค้งหัวใจตรงนี้ นะคะเรามาหาแนวนี้ก่อนค่ะ จากแนวคอเดิมนะคะ เราก็จะนำ อันนี้คือชิ้นตะเข็บที่2นะคะอันกลางนี่คือตะเข็บที่1นะคะเราก็นำชิ้นที่2เนี่ยค่ะ คว่ำนะคะถ้าอยู่อย่างนี้เนี่ยฝั่งนี้เขาจะเป็นขวานะคะ แต่พอเราจะเป็นซ้ายเนี่ยเราก็คว่ำกระดาษก็คว่ำกระดาษก็จะเป็นซ้ายอย่างนี้นะคะ นำยอดอก ให้ชนกันค่ะ เราจะได้อย่างนี้นะคะ หาเหล็กมาทับค่ะ วาดคอ แนวเขาเนี่ยค่ะจะคู่ขนานลงมาอย่างนี้นะ ก็จะลงมาอย่างนี้เลยนะคะ เส้นก็จะมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็กิ้งลงไปนี้เลยค่ะ ดังนั้นซ้ายขวาเนี่ยจะตัด คนละแผ่นนะจะไม่ตัดเป็นคู่นะคะจะตัดแยกเป็นแผ่นค่ะ แต่งโค้งให้ดูสวยงามค่ะ ทีนี้เราจะมาหาแนวหัวใจแนวหัวใจตรงนี้นะคะดูว่าลึกได้ขนาดไหนแล้วก็ดูความสวยด้วยค่ะ อย่างนี้จะสวยกว่า ดูนะว่าโค้งไปไหมนะคะ โค้งไม่สวยก็วาดใหม่นะ โค้งให้รับกันนะคะให้รับกัน เขาก็จะตรงนี้ก็จะกว้างกว่าฝั่งนี้นะคะเราก็จะได้แนวอย่างนี้นะคะ ทำจุดตัดไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวเวลาตอนที่เราจะช่างเขาจะเย็บประกบเนี่ยจุดนี้จะสำคัญนะคะจะต้องใช้ทีนี้เราจะมาทำ ป้ายแล้วก็ป้ายแล้วก็จะเป็นจีบปล่อยแล้วนะคะ เราก็นำชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นที่เป็นหน้าสองข้างซ้ายเนี่ยค่ะ กิ้งเอวลงมา อันนี้คือเอวนะคะ อันนี้คืออก กิ้งลงมาเราจะได้เห็นชัดๆอันนี้ยึดเอวเป็นหลักนะคะ ทีนี้จะเห็นว่าเนี่ยตรงนี้พอเราวางแล้วเนี่ยเขาจะเป็นเกล็ดใช่ไหมเดี๋ยวเราจะต้องอย่างเงี้ยจะต้องมีการต่อทีนี้ตรงนี้นะคะเราทำให้เป็นแผ่นเดียวกันไปเลย ชิ้นนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น1เกล็ด ตรงนี้จะเป็น1จีบ จีบนี้จะมาจากเอวนะเราก็ขีดไปอย่างนี้ไปก่อน เขาจะมีประมาณ2หรือ3จีบนะคะแล้วแต่เราเลยค่ะ จีบเขาจะมาถึงด้านข้างนะคะ ขีดไปก่อนค่ะกับค่อยๆกำหนด สำคัญว่าเนี่ยเส้นอกจะต้องกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะอันนี้คือเส้นอก อันนี้เส้นอกนะคะ เพราะเดี๋ยวสองอันนี้ต่อกันเนี่ยเราจะต้องมีแนวต่อให้เขา อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจีบที่1 2แล้วก็3อย่างนี้นะคะ